ความฝันของออฟคืออะไรเหรอ
กินกาแฟก่อน
อือหือ ไม่ต้องแอป
<laughs> ก็มันไม่ใช่คำตอบที่หล่อเท่อะไรหรอก ก็คือก็แค่ทำตามที่ตัวเองอยากจะทำไปเรื่อยๆ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามอายุ ถ้าสมัยก่อนก็ตอนวัยรุ่นก็คงจะประมาณว่าอยากรวย อยากมีชีวิตอิสระ แล้วตอนนี้ ก็เหมือนเดิม <laughs> คือมันเหมือนกับว่า ความคิดของเราอ่ะมันเปลี่ยนไปใช่ไหม ถ้าเป็นปัจจุบันก็คง ซึ่งซึ่งมันก็ได้ตามความฝันมาเยอะแล้วอ่ะ คือเอาเป็นพวกที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ มาจนถึงจุดนี้ได้เพราะว่าความฝันของตัวเอง เพราะว่าไม่มีตัวเองเนี่ยไม่ได้มีทักษะอะไรเลยนะ ที่บ้านไม่ได้รวย แถมยังมีปัญหาเรื่องการเงินอีก มีปัญหาเรื่องของครอบครัวหลายๆอย่าง แล้วก็ไม่ไม่ได้เก่งอะไร ก็คือทำมั่วไปมั่วมาของตัวเองไปเรื่อยๆ แต่ก็แค่ว่ามีเป้าหมายว่าเอออยากจะมีชีวิตที่อิสระ อยากจะมีความร่ำรวย แล้วก็อยากจะมาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ ตอนนี้ก็ได้มาบ้างเปราะหนึ่งแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่จากการใช้ชีวิตแบบที่คนส่วนใหญ่จินตนาการกันว่าเออมาอยู่มาทำงานหรือว่ามาอยู่ถาวรหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าเออเราได้แค่มาเที่ยวระยะยาวแบบที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยเราก็โอเค เออแล้วก็เราก็ฝันอยากจะทำงานจากที่บ้าน คือเป็นงานอะไรก็ได้นะที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องออกไปข้างนอก เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยออกไปข้างนอกแบบทุกวัน ตากแดดตากลม ลำบากยากแค้น สารพัดตะเวนตามบ้านหรืออะไรเงี้ย ก็เลยฝันว่าเมื่อไหร่เราจะได้ทำอยู่ที่บ้านสักทีหนึ่ง แล้วเราก็ค่อยๆหาทางงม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 ผ่านมานานมากกว่าจะได้ นั่นแหละ เอาเป็นว่าตอนนี้คือพอเหมือนมันค่อยๆขึ้นมาทีละขั้น แล้วก็พอมาถึงตอนนี้ก็คือได้ในเรื่องของว่ามาใช้ชีวิตที่ต่างประเทศในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่หมดอีก ก็รู้สึกว่าเออต่อไปก็คืออยากจะไปนะทั่วโลกเลย ว่าเมื่อก่อนก็เล็งแต่ว่าต้องเป็นประเทศแบบเนี้ยอยู่ยุโรปอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ไม่ละประเทศไหนก็ได้ คือขอแค่มีที่อยู่ที่ดีๆ แล้วเราก็แบบไปอยู่ที่ละ นี่นี่คือความคิดของตอนนี้นะ อนาคตก็อาจจะเปลี่ยน เราก็ไปอยู่ที่ละหนึ่งเดือน เสร็จแล้วก็อ่ะวันหนึ่งก็ทำงานแต่ว่าพอวันไหน ว่างปุ๊บก็ออกไปเดินข้างนอกหรือไปเที่ยวเมืองใกล้ๆ ได้ไปสัมผัสบรรยากาศชีวิตของที่นั้นๆ ตอนนี้เราก็โอเค
แล้วนี่คือความฝันเหรอ
นี่คือความฝันเหรอ
ความฝันดูมัน simple จังเลยนะ
ดูมันพิมพ์ <laughs> ของเดิมก็ยังอยู่ เพียงแต่ว่า มันยังไงดี ความอยากรวยตอนนี้ก็ยังอยู่ เพียงแต่ว่า มันไม่ใช่แบบอยากรวยคือเคยคิดถึงขั้นแบบมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านหรืออะไรเงี้ย เออ แต่ตอนนี้ไม่ได้ตั้งในเรื่องของตัวเลขแล้วไง แต่ว่าไอ้สิ่งที่เราเคยคิดไว้ทั้งหมดเนี่ย แล้วเราก็มุ่งมั่นกับมันอย่างจริงจังเนี่ย ตอนนี้มันเหมือนมันมา คือมันมาของมันเองอ่ะ มันกำลังอยู่บนเส้นทางอ่ะ แล้วเราก็ไม่จำเป็นว่าเราต้องรวยแล้วเราถึงจะแต่ทำแบบนี้ได้นะ คือถ้าเป็นคนตอนที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยคิดว่าอ๋อต้องรวยก่อน แล้วถึงจะมาอยู่ต่างประเทศ แบบพอพูดถึงอยู่ต่างประเทศก็จินตนาการไปแบบว่า ต้องอยู่เป็นแบบว่าบ้านหรือคอนโดหรูๆแล้วก็วันๆก็นอนเตียงชายหาดนั่งใช้คอมโน้ตบุ๊กอะไรเหมือนที่เคยเห็นในโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ได้ได้ถึงขั้นนั้นแต่ว่ามันก็คือได้แบบคือมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันก็ได้อะแล้วมันก็ไม่ต้องรวยก่อนด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ทำไมไม่เห็นเหมือนที่เขาถามเด็กๆเลยอ่ะว่าโตขึ้นหนูอยากเป็นอะไรคะอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่เห็นจะตอบว่าอ๋อความฝันของออฟอยากเป็นเอ่อนักธุรกิจออฟอยากเป็น เจ้าแห่งโจรสลัด <laughs> ออฟอยากเป็น จุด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 เหมือนตั้งชื่ออะไรบางอย่างทำให้มันรู้สึกว่ามันดูดีอะไรเงี้ยแต่ความฝันที่ออฟพูดมาเนี่ย มันเหมือนคนแก่เกษียณไหม
อืมจะยังไงก็ช่างอ่ะมันก็คือของของเราอ่ะออฟออฟแปลกออฟกลับเป็นคนที่ตั้งแต่เด็กแล้วไม่เคยตั้งว่าออฟอยากจะเป็นอะไร อาจจะเป็นเพราะเพราะว่าที่บ้านของออฟเนี่ยมีปัญหาเรื่องการเงินแล้วก็มีปัญหาในภายในครอบครัว เราก็เลยคิดแต่ตลอดว่าเราอยากจะรวยเพื่อที่จะมาแก้ตรงนี้ปัจจุบันถามว่าสามารถแก้ได้หรือยังก็ยังแต่ว่า มันก็มาพาเรามาถึงในจุดนี้ได้
อืมแล้วแล้วความฝันก็คือแค่ว่าอยากใช้ชีวิตไปเรื่อยๆดูเหมือนไม่มีแก่นสารเลยเนาะ
คือ คือความฝันไม่จำเป็นต้องใหญ่กลายเป็นว่าเมื่อก่อนเราเข้าใจผิด หมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องใหญ่แบบระดับแบบว่ามหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านอันนั้นมันไกลเกินไปเราต้องเป็นแบบที่ค่อยๆไปทีละ step แบบที่เรารู้สึกว่ามันเป็นไปได้ ตอนนี้ไม่มีเลยไม่มีตังค์เลยแม้แต่นิดเดียว อ่ะก็คิดถึง step ที่มันเป็นไปได้ก่อนคือคือมันมีแบบระยะไกลนะ กับแบบระยะใกล้อะระยะไกลก็คืออ่ะเอาไว้วางไว้บนหิ้งบูชา มองมันไปเรื่อยๆถ้าเป็นเมื่อก่อนระยะไกลหอก็คง แบบว่าอ่ะอยากรวยอยากมีตังค์เป็นร้อยเป็นพันล้านอยากไปต่างประเทศคืออยากอยู่เลยอ่ะอยากไปเที่ยวมันทั่วทั้งโลกอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมีชีวิตอิสระนี่เอาพูดกี่วิดีโอก็พูดเหมือนเดิมใช่ไหมอันนั้นคือแบบถ้าเป็นเมื่อก่อนแบบเนี้ยคือความฝันระยะไกลส่วนไอ้ระยะใกล้ก็คือตอนนี้ไม่มีเลยก็เอาสักหนึ่งแสนบาทแรกก่อน ทำไงไม่รู้อะแต่ว่าเดี๋ยวก็เจออะไรอย่างเงี้ย
แล้วจะเอาเงินร้อยล้านพันล้านไปทำอะไรอ่ะ
คือตอนนี้เรายังไม่รู้ไงว่ามันต้องใช้ขนาดไหนแล้วก็เหมือนแบบตั้งให้มันใหญ่ไว้ก่อนแต่อย่างที่บอกนะมันเป็นแบบระยะไกลต้องเอาที่มันใกล้ๆที่คิดว่าเป็นไปได้ก่อน
ก็คือจริงๆแล้วเราไม่ได้จำเป็นจะต้องมีเงินร้อยล้านพันล้านก็ได้มันก็แค่เป็นตัวเลขที่ที่ตั้งขึ้นมาเล่นๆเฉยๆแต่จริงๆแล้วเราอยากจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากกว่า
อ่าใช่คือมนุษย์เราอ่ะมันขับเคลื่อนโลกนี้มาจนเจริญทุกวันนี้ได้เพราะความฝันนะ คือตอนเป็นเด็กๆเป็นวัยรุ่นก็จะมีความฝันและหลายคนก็จะทำตามความฝันตัวเองใช่ไหมสุดท้ายอาจจะไม่ได้ถึงขั้นตามที่ตัวเองหวังไว้อย่างเช่นอยากจะเป็นหมอที่เก่งที่สุดในโลกสมมุตินะโอ้โหดูเวอร์มากเลยสุดท้ายอาจจะไม่ได้เป็นก็ได้แต่ว่ามันก็จะดันตัวเองให้เป็นแบบว่าเออกลายไปเป็นแบบคนที่ได้รางวัลโนเบลหรืออะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้อะแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นเก่งที่สุดในโลกอะไรเงี้ยเอาบอกอยากจะมี ร้อยล้านพันล้านสุดท้ายอาจจะไม่อาจจะไม่ถึงร้อยก็ได้อาจจะเป็นแค่หลักสิบก็ได้ใครจะไปรู้เออแต่ว่ากลายเป็นว่าเรา มาค้นพบมากขึ้นจิ๊กซอว์มากขึ้นเรื่อยๆว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องเป็นร้อยนะชีวิตที่เราต้องการเนี่ยมันจำเป็นต้องเป็นมีเป็นร้อยเลยนะ คือเราเป็นประเภทไม่มีหนี้อ่ะก็ที่บ้านเราเคยมีปัญหาเรื่องการเงินเราก็เลยเป็นคนที่ไม่อยากก่อหนี้เลยฉะนั้นก็จะมีคนที่อาจจะมาโพสต์ในวิดีโอรีวิวเที่ยวของเราอ่ะอิจฉาจังชีวิตในฝันของหลายคนอะไรอย่างเงี้ยเชื่อไหมว่ามันไม่ได้ใช้เงินเยอะเอาจริงๆถ้าเราไม่รู้เรื่องเราอาจจะคิดว่าใช้เงินเยอะจริงๆมันไม่ได้ใช้เงินเยอะเลย เออแล้วก็เอาไม่มีหนี้อยู่แล้วเพราะไม่เคยคิดจะก่อหนี้ทั้งๆที่ที่บ้านเราเคยเป็นหนี้ แล้วก็เราเป็นพวกประหยัดก็จากประสบการณ์เหตุการณ์ในชีวิตของเราเราก็ใช้เงินมีประสิทธิภาพเราไม่เคยเป็นหนี้เคยมีคนถามว่าใช้เงินถึงล้านไหมหมายถึงตอนที่เราออกเดินทางมายุโรปใหม่ๆแล้วเราบอกว่าเราจะอยู่ระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยถึงล้านไหมเราก็จะไปรู้ได้ไงอ่ะแต่ถึงตอนนี้คือมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ก็ดูดูแล้วก็คือเหมือนกับว่าก็อยากทำในสิ่งที่แค่อยากทำเฉยๆแล้วก็ไม่มีภาระผูกพันอะไรอีกแล้วก็เลยทำสามารถทำได้มีโอกาสทำได้ก็แค่นั้นเองเรื่องความฝันอะไรมันเหมือนเป็นสิ่งที่เอาไว้เป็นตัวเอาไว้บูชาเฉยๆ
อืม อืม เอาไว้เป็นตัวที่ direction เป็นทิศทางว่าเราจะหันหัวเรือเราไปทางนี้นะอ่าแต่อย่างที่บอกคือมันต้องมีแบบอันนั้นระยะยาวอันนี้ต้องมีระยะใกล้ก่อนไปทีละ step ให้คิดว่าเป็นไปได้ตอนนี้คือเรามองเห็นแต่ขั้นนี้ก่อนว่าเออ step ถัดไปน่าจะเป็นแบบนี้หรืออะไรเงี้ย
แล้วท้ายสุดสุดท้ายปลายทางของความฝันหรือว่าในบั้นปลายหรือว่าไม่อยากจะเรียกว่าบั้นปลายอ่ะเพราะว่ามันไม่ควรจะมีบั้นปลายใช่ไหมมันควรจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไม่ใช่ว่า จะรอวันตายใช่ไหมแต่หมายถึงว่าในในความปลายของออฟอ่ะคืออะไร
ไม่มีวันจบ แล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องจะ แก่ง่อมอยู่ติดเตียงทำอะไรไม่ได้เลยหรืออะไรเงี้ยเพราะเรามีประสบการณ์ กับคนรอบข้างที่เป็นเรื่องพวกนั้นแต่ตัวเราเองไม่เคยคิดว่าตัวเราเองจะเป็นแบบนั้นแล้วก็คิดว่าจะไปเรื่อยๆตราบใดเท่าที่ร่างกายของเราจะไหว
แล้วถ้าเกิดว่ามีเด็กๆสมมุติว่าเป็น หลานละกันหลานเลยละกัน <laughs> อาจจะไปอบรมมหาลัย อบรมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มี คนอบรมถามว่าความฝันของหนูคืออะไรความฝันจะต้องตั้งเป้าหมายแบบนี้แบบนี้หนึ่งสองสามสี่ จะต้องทำตาม step นี้ให้เขียนออกมาให้ทำนู่นนี่นั่นหนึ่งสองสามสี่ปุ๊บแล้วกลับมาบ้านลุงออฟครับลุงออฟครับ <laughs> เขาสอนให้ทำแบบนี้แต่ว่าผมอะไม่รู้ว่าจะความฝันคืออะไรอะ นึกไม่ออกจริงๆอะทำยังไงดี
ก็ไม่ต้องนึกค่อยๆคิดไปความฝันมันเป็นอะไรที่ จิตใต้สำนึกของเรามันจะคิดออกมาเอง คือออฟอ่านมาว่าคนเราเนี่ยมันจะมีจิตสำนึกก็คือส่วนที่คิดด้วยเหตุผล ถ้าเราบอกว่ามีใครบอกว่าอยากรวย ถ้าเราเอาเหตุผลมานั่งคิดเนี่ย มันจะเป็นไปได้ยังไง ใช่ไหมเด็กบอกว่าอยากรวยไปหางานทำก่อนไหมอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าเอาตามจิตใต้สำนึกคือมันเป็นส่วนของจินตนาการที่แบบว่าคือเราปล่อยให้มันทำงานอ่ะ คือเราคิดมากเกินไปหาเหตุผลเยอะเกินไปมันจะไม่ทำงานไงเราต้องปล่อยให้มันทำงานแล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันจะบอกเป็นตัวบอกเราเอง คือที่เรามาจนถึงทุกวันเนี้ยก็คือจินตนาการคือจิตใต้สำนึกเนี่ยเป็นมันเป็นตัวพาเรามาทั้งนั้นเลย แล้วก่อนเนี่ยก็คิดแต่เนี่ยออฟก็เคยเคยเรียนรู้ แล้วก็เขาบอกให้เขียนเขาบอกให้ตั้งออฟก็ทำไม่เคยไปถึงไหนเลย ไม่ได้บอกว่ามันผิดนะ คือมันอาจจะไม่เหมาะกับเราหรืออะไรเงี้ย แต่พอเรานี่คือมาทำสูตรลูกทุ่งของเรา คือไม่ได้มีสูตรอะไรหรอก คิดมั่วอะไรของเราไปเรื่อยๆมันก็ค่อยๆมาทีละ step อ่ะ มันเป็นเรื่องของเราเองอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ต้องมีคนมาสอนได้ไง แล้วก็เห็นเราที่นี่คือเป็นอย่างนี้นะ แบบทุกวันเนี้ย คือมันไม่ใช่แบบคุณไม่มีภาระอะไร คุณไม่มีหนี้อะไร คุณโชคดี ไม่ใช่เลย เราผ่านมาเยอะแล้ว ผ่านมาเยอะเกินกว่าที่ใครจะบอก คือจะมานั่งอธิบายตอนนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าเบื่อ คือเราผ่านมาเยอะมาก ผ่านมาเยอะมาก เราผ่านบททดสอบมาเยอะมาก เราถึงได้มาอยู่ในจุดที่ทุกวันนี้
ตอนนี้ก็ไม่ได้เจ๋งอะไร
ไม่ใช่สิ่งง่ายๆ ตอนนี้ก็ไม่ได้เจ๋ง คือไม่เคยคิดว่าตัวเองเจ๋ง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาอวดให้คนอื่นรู้ด้วยอะไรเงี้ย ที่ที่พูดก็เพราะว่าเผื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่น โดยที่ไม่จำเป็นต้องบอกว่าเราคือตอนนี้คือเจ๋งยังไง ไม่ไม่ไม่
ก็แค่มีความสุขในแต่ละวันก็พอแล้ว
มีความสุขทุกวัน แล้วก็ทำตามที่ตัวเองอยากทำไปทุกวัน เสร็จแล้วมันก็จะมูฟขึ้นไปเรื่อยๆ สังเกตว่าคนสมัยนี้เนี่ยเขาทำอะไรที่มันแบบเกินความคาดหมายของคนยุคก่อนสารพัดเลยใช่ไหม นั่นแหละคือที่ถ้าเห็นได้มากมายตาม TikTok เนี่ย ก็คือคนสมัยนี้เริ่มแล้ว ก็คือใช้จินตนาการเป็นตัวนำแล้ว ถ้าเหมือนคนยุคก่อนอะคือเราถูกเสี่ยมสอนมานะ ถูกเสี่ยมสอนมาให้คิดแบบว่าที่บอกว่าคิดเป็นวิทยาศาสตร์ คิดอะไรอะไม่สมเหตุสมผลหรืออะไรเงี้ย ไอ้พวกนั้นอะคือการหล่อหลอมให้เราเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือน เข้าสู่ระบบ คือจะควบคุมคนได้เนี่ยมันต้องแพ็คความคิดคน ให้มันสามารถชักจูงได้อะโลกยุคก่อนหน้านี้คือต้องการคนทำงาน ต้องการคนที่แบบเนี่ยมนุษย์เงินเดือนพวกเนี่ยเขาต้องการคนทำงาน ต้องการแรงงาน ฉะนั้นเขาก็จะต้องเนี่ยมีโรงเรียนเพื่อที่จะหล่อหลอมให้สุดท้ายแล้วผลผลิตออกมาก็คือเป็นคนทำงานกินเงินเดือนเพื่อเข้าสู่ระบบ ถ้าเศรษฐกิจไม่มีคนทำงานกินเงินเดือนปุ๊บแล้วบริษัทมันจะรันต่อได้ยังไง มันจะมีเศรษฐกิจได้ยังไง ฉะนั้นคนส่วนใหญ่จึงต้องเป็นคนทำงานกินเงินเดือน เป็นคนที่ต้องอยู่ในระบบของเขา
สรุปก็คือจะเป็นอะไรก็ได้จะกินเงินเดือนก็ได้จะไม่กินเงินเดือนจะไปเป็นศิลปินข้างถนนก็ได้แต่ขอให้แค่ทำแล้วรู้สึกว่ามันมีความสุขจริงๆแค่นั้นก็พอ
อ่าสถานะในวันนี้ของเราเนี่ยจะเป็นยังไงก็ช่างเราจะทำงานกินเงินเดือนเราจะเป็นอะไรอ่ะศิลปินอิสระเราจะเป็นเกษตรกรหรือจะอะไรสถานะวันนี้จะเป็นยังไงก็ช่างแต่ว่าให้ความคิดของเราเนี่ยมันเป็นอิสระ ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวกับว่ามันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนเพราะมันจะค่อยๆ move ไปทีละ step พอมันดีขึ้นนิดนึงปุ๊บอ่ะเดี๋ยวเราจะอยู่ดีๆก็จะนึกถึงว่าจะมีอะไรต่ออีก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 ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างแนวทางที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยก็ไม่ใช่อยู่ดีๆก็คิดมาได้ตั้งแต่ต้นแผนกันมาเปล่ามาจนถึงหน้างานแล้วก็เพิ่งจะอ๋อเดี๋ยวเราเออเออเราก็ทำนี้แบบนี้ได้นะเนี่ยเราเพิ่งจะรู้ตัวว่าเราสามารถทำงานขณะที่เราอยู่ในต่างประเทศแล้วก็เที่ยวไปพร้อมกันได้ก็ตอนที่เรามาถึงที่นี่คือเราหอบกระเป๋ามาโดยที่เราไม่ได้ทันคิดอะไรเลยว่า step ถัดไปจะเป็นยังไง
แล้วเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนอีก
ก็อาจจะมีการเปลี่ยนอีกไปเรื่อยๆมันจะตรงใจเรามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย